เดี๋ยวเขาเราอยู่ข้างมา
ลูกปลา
ครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อีกประมาณ
วันนี้ มาพบมาพ้อกับบ่าวเบสครับ วันนี้ก็พาพ่อวอนครับมาปล่อยปลาอยู่เขื่อนตะเกาครับ
ขึ้นไหนดีนะขึ้นมาขึ้นมา
แล้วก็ มาฟังเรื่องราวชีวิตของพ่อวอนกับแม่เพ็งนะครับว่า
ไม่งัดดาขึ้นเอาไม่งัดดาขึ้น
เป็นมาจังใดครับ
ขึ้นแน่
ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมบาย
เอา
นี่เห็ดเหล้าออกกำลังกายตัวนี้
เอา เอาอาจารย์คะแล้วว่าอาจารย์
ยังมาตั้มบ่ตั้มพดบ่เฮือไทย
อาจารย์ยาลีล่า
ตามกับคนดี
เนี่ยเดี๋ยวนี่
อายพ่อวอนเฮ็ดให้ครับ
แต่ผู้ใดผู้ไปเปิดผู้ไปตัดใหม่มาวาง
อันนั้นนั่นคืออายพ่อวอนครับนี่
ไม่ซอยกับข้าวด้วยนะ
คือลุงดอนครับ นี่พ่อ เบิ่งหน้าตาคล้ายกันบ่ เห็นบ่
เอาไปเว้ย
เออสู้ๆสู้ๆ
ไม่แขนเสือออกได้ไหมแขนเสือได้มันจะของโมเมนต์แล้ว
เออแข็งแรงเนาะ
เอาออกมาใส่
เล่าเล่า
เล่ากับพ่อปนแล้ว
เล่าจับมาแบบสูเลิศรู้อลังการ
ว้าเก่ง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 เลย
นี่สิหยิบออกเองเลยบ่นี่
ไปบอกว่าออกกันเนาะ
เออ มีแพ้ออกเอาออกเองก็ได้
เดี๋ยวอีกมื้อในเช้าเขาเฮ็ดรัดไปนี่อันหนึง อ้าวหนึงแข็งอยู่ดอก
ไปไป
เฮาใหม่เอาไว้ย่างออกกำลังกาย อ้าว
ปล่อยไปทุกปล่อยสู่ปล่อยโลกปล่อยภัย
ไป
จันไรเอาจงไป
เอาปลาเบื่อยมาลงไปน้ำเขาบ่ ต้องการแม่กระเท่า นี่ มื้อนี้พาพ่อวอนมาปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติครับ เพราะว่าพ่อวอนเคยนี่แหละบ่องแหล่งทำกินของพ่อวอนนี่ก็คือเขื่อนตะเกาครับพี่น้อง ก็เลย
ลูกไอ้เมียก็อยู่เขื่อนตะเกานี่
กันนั่นแหละ <laughs> บ่าวเบสก็เรียนจบกันย้อนนี่แหละบ่องแหล่งน้ำแห่งนี้แหละครับเขื่อนตะเกานี่แหละ เนาะน้องสาวก็เรียนจบกันย้อนนี่เองย้อนเงินขายปลาพ่อนี่แหละ <laughs> กับร้านอยู่เขื่อนตะเกาเนาะ นี่ มื้อนี้ก็จะให้เรามาปล่อยปลาลงคืนสู่ธรรมชาติครับ
ปล่อย
เพราะว่าสิได้ตัดเวรตัดกรรมกับปลาบ่ได้มีเวรมีกรรมกัน
ยืนยืนแล้ว
<coughs> เอาอาผลสิมาพาวานบ่
เออ เดี๋ยวอาจจะพามา
นี่
มา
เอาแกะถุงแกะถุงแกะไว้เตรียมไว้เตรียมไว้
แกะถุง
แกะถุงเลย
มา มา มาดีเด้อจ้าเด้อปล่อยเว้นปล่อยกรรมอ้ายเคยหาปลาตรงนี้เด้อ
เอามาให้พ่อวอนยกขึ้น
เออ
ยกสู้แนวหัวก่อน
อ้าว อุ้ยตดแตก
ให้เขาลงขึ้นล่ะ
ใส่หัว
ปล่อยฝั่งนี้ได้บ่
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ฝั่งนี้ด้วยเพราะว่าฝั่งนี้มันสิเป็นบ่องอันนี้
เออเอาโอเคแล้วบ่
โอเคครับ
อธิษฐานอธิษฐานดีๆเด้อเคยขาเขาตอนนี้
ปล่อยฝั่งนี้ก็ได้ว่าเป็นหยัง
ปลดปล่อยเบิดทุกอย่าง
ปล่อยเบิดทุกอย่างหาอโหสิกรรมให้กัน
นี่สาวเลียนก็
มีเวรมีกรรมต่อกัน
เตรียมพร้อม จะเป็นหนาใสเนาะ
สามเทื่อ
ใช้ครีมอะไรอ่ะ
แตงโมค่ะ
ในมาปลดปล่อย
บ่แม่นครีมทุเรียนติ
ชีวิตเจ้าขึ้นไปเด้อวางเสีย
ทุเรียน
แต่เรื่องกรรมไปหาปลากับเครือปลาเครือทอง
สู่ธรรมชาติให้เขาแล้ว
อ่า
เราเอามาแลกเปลี่ยนให้เขาคืน
บอกว่าเบิดทุกข์เบิดโศกกันแล้วเด้อแบบ
จ้า
เอามาทดแทนแล้วเด้อพ่อบอกสิ
สาธุ
สาธุ
ไอ้คอยปล่อยไปเด้อ
เอา บอกว่าเอามาใส่ที่เคยจับไปแล้วเด้อบอก
จะไปน่ะเด้อ
เอานั่งลงนั่งลงค่อยๆนั่งค่อยๆ
เอามาทดแทนมาคืนกันแล้ว
ให้ผู้ค้า
แข็งแรงได้ไปเที่ยวรอบโลกว่ะ
ขนยกดาขุน
เออเอา
เอ้ยขอจงไปที่ชอบ
ไป
อีกตัวนึงไงอีกตัวนึง
ยังบ่เบิดยังบ่เบิดอยู่ก้นถุง
มามามาอีกมาอีก
อ๋อให้หมด
พี่ไปหามาเด้อ
โอ้ยบ่รอด
ตัวมันตายแล้วตัวนั้นน่ะ
มันเป็นยังไง
เอาจับจับ
จับจับใส่หน่อยแล้วน้องจับไปเออไป
เอาสาวลินเจ้าคือบ่มาปล่อยในเฟรมนังพี่
มาแล้วเขาก็อยากลงน้ำแหม่
เอ้า เจ้าคือนี่จะไปปล่อยทั้งผุ่นแหมในเฟรมนี่แหม
แหม่
นั่นเป็นเรื่องเป็นราวอีกแหละ
เขาอยากปล่อยทั้งนี้เนาะ
นิสัย
โอเคบ่โอเคบ่
ดีใจบ่บัดนี้
ดีใจบ่
สบายใจแล้ว
ดีใจยัง
ใจสบายสบาย
อ่า
ใจสบาย
ได้ให้เขาลงน้ำคืนแล้ว ถือว่าเบิด
ธรรมชาติเขาแล้ว
เบิดเวรเบิดกรรมนำกันแล้ว
ตัดเวรตัดกรรมเอาเก็บเอาถุงลูก
เอาเก็บถุงกลับบ้านน้ำเด้อ
ปลามันเป็นธรรมชาติของคนมันกิน
แม่น
เนาะ
เราเข้า
ตาย
บ่แต่อันนี้คือเฮาเคยจับเข้าไปอะนะอโหสิกรรมให้กันแล้วกันนะ
ไปคงค่าเด้อ
หันหน้าหันหน้าหากล้องนะ
เคยเอาปลาเอายังไปกินกับเจ้าแม่คงคารับฟัง
อ่ะยกนิ้วสู้สองนิ้วนะ นี่
ขึ้นแล้ว
ขอให้สุขภาพพอแข็งแรง
สาธุสาธุสาธุจ้า
ไอ้ผู้ขาเคยเห็นหยังกระไดอย่าคิดอย่านั่นเด้อปล่อย
อย่าจองเวรจองกรรม
บ่ต้องจอง
ปาดบังตั้งกล้องตั้งกล้องน้องคือใช่ปะแม่น <laughs> มันเห็นอยู่บ่เนี่ยไม่รู้ดิอ๋อเป็นภาพเลนส์วายใช่ไหมอ๋อไปโอเคแล้วครับบ๊ายบาย
ปล่อยตัดเวรตัดกรรมนะเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนเด้อครับผม
โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ เออ เจอพี่นางเจอนางเพ่งมั่นเหมาะได้จังไหนคะ
เอามาทัวเอาก็มาซอย
เจ้าเป็นหยังบัดนี้เจ้าใครมาซอยเจ้าคนอุดรเจ้ามาบอกผู้สาวสุรินทร์จังไหน
เป็นทหาร
อ๋อแล้วเป็นยังไงบัดนี้กล้าขามน้ำลอยน้ำบ่แข็งน่ะกล้าไปหาเพิ่นได้จังได
ไปเพราะอะไรทำไมถึงต้องไป
ตาบอดอีกแล้ว
ลืมเอาไม้หน้ารถมาใส่ ของน้องก็ใส่ได้
พ่อหยังพ่อหยังไงพ่อหยัง
เพราะฟังเสียงไม่ชัดไง
ไปข้ามน้ำครับสวนบักกลัวไปนี่มันอันตรายจะตาย แต่ก่อนมันต้องหกต้องสกปรกกันนี่แม่นบ่
เอาอ้อมพูน
ย่างอ้อมบ่ล่ะ
แล้วมันจะตัดเสียงลมด้วยไง ถ้าเอามา
ก็บรรยากาศสุดยอดเลย อันนี้อดีตนี่จักปีว่าแล้วนี่ฮะจำได้บ่
ทางนี้ก็เลยมุดน้ำ
30 เท่าไหร่
โอ้ ทางนี้มุดน้ำมาหา โอ้ย
ปานนั้นเราแพ้เก่าจะมุดน้ำ
บ่ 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 อันนี้ก็อันไมโครโฟนมันก็เลยหลุดเลย ทางนี้เป็นจังเฮ็ดจังมุดน้ำมาหาแบบความฮักรุนแรงเนาะ
ได้ปะ ยังหาที่เปิดก่อน
โอ้ย ทางนี้มุดน้ำ โอ้ย ทุกมื้อนี่
คนสัมภาษณ์ถือไว้
เออ เออ เนี่ย ใช่ไหม รัตนาใช่ไหม ป้ารัตนาสอง มันต้องมี
เอาถือไว้ก็ได้
ถือไว้ก็ได้
เออ
อย่าเหยียบสายลำโพงด้วย
อันนี้สายลำโพงนี่ก็ได้ สมมุติว่า อันนี้ไม่นี่ก็เด้อ โอ้ สัมภาษณ์ก่อน อันนี้เราต้องให้
เยี่ยมแล้ว
ไม่ เราไม่รู้ว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนเนาะ อันนี้ก็คืออดีตมันน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 35 ปีเนาะ ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น
ลูกเท่าไหร่ลูก
ลูกเท่าไหร่ ลูก 30 33 34
บ่าวเบส 33 แล้ว
บ่าวเบสกับสาม อันนี้พ่อบ่าวเบสกับแม่บ่าวเบสด้วยค่ะ สท ทุกมื้อนี้ อันนี้ก็อ้ายข่อย มาจากอุดร เป็นทหาร
ไม่ได้ผ่านศึก
เออ มาผ่านศึกอยู่ที่ ณ จุดนี้ ขอสัมภาษณ์ โอ้ย ความรู้สึกเนาะ
รอดตายได้จังได๋
รอดมาได้จังได๋ เออ ไปมุดน้ำไปหาผู้สาวได้จังได๋ บ่ย้านโตตายนะติ
ผ่านศึกยังมุดน้ำ
เออ
มุดน้ำไปหาเมียดิ ผ่านศึก
ความฮักมันมาทำอะไร มันไม่ใช่ทำให้คนตาบอดนะ
ความฮักเหรอ ทำให้คนตาบอดนะ
บ่
เออ หาเมียน่ะก็มีอย่างเดียวนี่ล่ะ
อุ้ย ไม่ รัตนาคำโพดนะ แต่ว่าระวังบ่แม่นเด้ แต่ว่า อันตาว่อนว่าสิว่าเมียมุดมาหา ว่า สท มุดมาหา ณ ปัจจุบันเขาเป็น สท นะ มุดมาตอนไหนไป
มุดหม่องใด มุดมาทางใดล่ะสิมุดมาได้
น่ะ
ฐานทหารไผก็สิให้เข้า
เออ ฐานทหารบ่
เออ เขาสิให้ผู้หญิงเข้าได้ง่าย
โอ้ยหยอก เว้าล้อเล่น
พวกกรมชนะเนาะ อ้ายเนาะ
โอ้ย น้ำแข็ง น้ำแข็งของน้องเลยนะ
บุกน้ำลุยไฟ
บุกน้ำลุยไฟมา ฮักหลายบ่นี่ ฮักเมียคนนี้
ฮัก
ฮักส่ำใด เฒ่า สลาเงอยู่ เห็นบ่ เกาหลีเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เขาสลาเงอยู่ เขาเฮ็ดจั่งใด เมืองนอกเห็นบ่
ลูกผมมาเล่นเมื่อวาน
สลาเงอยู่ มือสองมือเฮ็ดอ่อน
ซ้อม ซ้อมอย่างงี้ ย่างกันแล้ว บ่ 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 เราต้องเฮ็ดแบบจุกกับข่อย
เออ
นั่น
นี่ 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 นี่
เออ แม่นเนี่ย สลาเงอยู่
ทางหัว ทางหัว ทางหัว
จังซี่
จังซี่
เออ เบิ่งมือบ่ต้องเบิ่งมือแม่นอันนี้จังซี่
นั่น
วันนี้วันครอบครัวนะคะ อุ้ย น่ารักจังเลย ทั้งพี่สะใภ้ทั้งพี่ชาย มาพี่นาง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ
ป้ารัตนานี่รู้สึกว่าอย่าง
ยังมาป้ารัตนา
หมดไปหลาย หมดไปหลายอันกษัตริย์แล้ว
บ่ซีเรียส บ่เป็นหยัง ขอให้มีความสุข
น้ำตาอีนั่นนี่เลย
ดูอ่ะ สู้สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่ได้
มั่วไปเบิด
เราทำฮัทบีท
วุ่นวายไปเบิด
ฮัทบีท
เราวุ่นวายอีหลี บ่แม่นธรรมดา
ฮัทบีท
แบบว่าเราอดกลั้นมาโดนหลาย แล้วบ่ได้กินไง
พี่นางนี่ฮัทบีท ฮัทบีท พี่นางนี่ฮัทบีทเลย
กลับมาดูแล
น้องบีมาฮัทบีทเลย
ที่แสนน่ารักของบ่าวเบสครับ
แล้วก็อาสุดสวย
แม่น
ป้ารัตนา
ป้ารัตนาสุดสวย อาฝนครับ
อีแฝก
จำได้ครับ
แฝกมานี่เร็ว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  อีแฝกกับแฝกกำลังสิเข้าเด้อค่ะเด้อ เข้ากล้องนะ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีแฝก
เอามาแตก
เดี๋ยว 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 มานี่ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยัง สวัสดีครับ หลาน หลาน หลานนี่ฝน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ
ฝากเนื้อฝากตัวนี่เลยจ้า
เดี๋ยวต่อไปคันช่องบ่าวเบสดัง เดี๋ยวบ่าวเบสสิดึงมาเป็น
พรีเซนเตอร์
ทีมงานทั้งเบิดเลย
ไม่ใช่เลย
ในตระกูลเนี่ย
แต่จะไปฝึกหัดขับรถนะคะ เพราะอะไร ขี่เป็นแต่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ขับซาเล้งอะ
ขับซาเล้ง
ขี่รถไถก็
โอเค
ปุ่นสาวลินเก็บผัก สาวลินเก็บผัก
สาวลินครับ
สาวลินเก็บผักอยู่จ้า ผักกระโดนฟันบิ่งป่าเด้อจ้าเด้อ
นี่เดี๋ยวคลิปแรกนี่ เดี๋ยวไปกินกับหมูกระทะนะ มันเหลือแต่เมนูหมูกระทะได้แรงนี่ เอาผักกระโดนไปกิน
ปลามีแมวมานี่ แมวไปกินปลาข้างหมดป่ะ
ปลามันอยู่ไส
ผักมันหายาก
เฮ้ย
นี่ผักแพง
มา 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 พอแล้ว พอแล้ว มาขึ้นรถ
พอแล้ววะ
หมดเวลาแล้ว
ดีใจเนาะ
โอเคครับ
สดชื่น
ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสนำเลยนะครับ
บ่ บ่เมื่อย
บ่เมื่อย เย็น เมื่อยบ่เมื่อยบ่เป็นหยัง คันเมื่อยเดี๋ยวพาเมือเดี๋ยวนี้ บ่เมื่อยบ่เป็นหยัง
ได้กำลัง
เนี่ยเลยหรือไม่ขึ้นหรอกคนละ
ไม่ ไม่
ไม่บอก
แม่นจ้ะ